ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ตั้งแต่หลังวันที่ 24 มกราคมเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคมปี 2567 นี้ ดาวพระพฤหัสบดี จะโคจรองศาเดินปกตินะฮะ หลังจากโคจรทั้งพักมา132 วันนะฮะแล้วก็มนมาประมาณ15 วันนะฮะในช่วงต้นปีนี้นะฮะ นะการโคจรแบบผิดปกตินะครับทำให้เทพพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เป็น ดาวแห่งคุณงามความดีดาวแห่งการขยับขยายดาวแห่งบุญกุศลโคจร ไม่ให้คุณมากเท่าไหร่นะฮะแม้ได้ตำแหน่งราชาโชค ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อองศาโคจรเดินปกติหลังวันที่ 24 มกราคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีโคจรองศาปกติไปจนถึง 24 มีนาคมจะให้คุณในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีกุมแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยหลังจากนี้ไปจนถึงกรกฎาเนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาจะเปลี่ยนผ่านนะฮะดวงชะตาจะเปลี่ยนถ่ายนะฮะเข้าสู่สิ่งที่ดี ในด้านของการเงินนะฮะการเงินจะคล่องจะเข้ามามากขึ้นมีโอกาสมีช่องทางให้ได้รับเงินเพิ่มมีโอกาส ที่ดีในการเก็งกำไรการค้าการขายการทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะฮะในด้านต่างๆนะฮะเพราะว่าดาวการเงินโคจรมีกำลังมากขึ้นให้คุณในตำแหน่งราชาโชคและเดินปกตินะครับในเรือนคู่สมพลไปจนถึง 24 มีนาคม หลังจากวันที่ 24 มีนาคม ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเสริฐนะฮะ เป็นอากัปกิริยาของดวงดาวที่มีแรงนะฮะให้คุณนะฮะอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่จุดพันธุ ไป1ปีเต็ม นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในช่วงเทพพระพฤหัสบดีเสริฐเนี่ยก็จะมีประมาณ 25 มีนาถึง 21 กรกฎาคม 118 วันในช่วงจังหวะนี้นะครับเงินเงินทองทองจะขยับตัวนะฮะบางท่านได้จับเงินล้านนะฮะจะมีโอกาสดีๆต่างๆเกิดขึ้นกับเรื่องการค้นคว้าการขนขวายทรัพย์การสร้างทรัพย์สิน นะฮะการสร้างหลักทรัพย์ นะฮะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณแน่นอนนะครับนะเพราะเป็นดาวการเงินโดยตรงดาวการเงินขยับเขยื้อนนะครับในจุดสหัชชะด้วยนะ ในจุดสหัชชะเนี่ย ช่วงเนี้ย ไปจนถึงวันที่ 24 เดือนปกติพอวันที่ 24 มีนาก็อยู่จุดสหัชชะนะฮะแล้วก็จะเดินเสิร์ชไปจนถึง 30 เมษายน 30 เมษายนย้ายข้ามราศีเป็นปฐมเกณฑ์ฉะนั้นเราต้องบอกว่า ในจังหวะนี้จะได้พบ connection นะฮะเครือข่ายที่ดี นะให้สร้างมิตรภาพเข้าไว้นะฮะ นะจะเกิดสิ่งที่ดีในอนาคตได้พบบางท่านได้โชคจากเครือข่ายมิตรภาพนะฮะบางทีมิตรภาพนั้นสามารถแปลงเป็นสินทรัพย์เขาอาจจะมาชี้ช่องทางทางการเงินนะชี้ช่องทางปัญญาชี้ช่องทางต่างๆนะฮะให้กับดวงชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะครับนะเพราะว่าดาวเงินไปอยู่ในจุดสหัชชะนะเพื่อนฝูงหรือ connection เครือข่ายจะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้ ใครที่ทำงานเป็นตัวการตัวแทนนายหน้านะครับเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์สิน ดาวการเงินนะฮะโคจรเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยนะฮะหลัง30เมษายนนะฮะ นะไปเต็มปีเลยนะครับนะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่บางท่านจะได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ได้ใช้เงินในการซื้อบ้านหรือได้เงินหาเงินได้ในการซื้อบ้านดำเนินเรื่องธนาคารอนุมัตินะฮะบางคนได้ยวดยานพาหนะใหม่ได้ที่ดินได้สิ่งปลูกสร้างได้โรงงานได้กิจการดาวพฤหัสบดียังเล็งไปในจุดกัมมะนะ8เดือนหลังนี้นะครับแปลว่างานขยายตัวนะใครที่ทำงานประจำจะได้โปรโมทจะได้ขั้นได้ตำแหน่ง นะงานจะมีชื่อเสียงงานจะขยายตัว เกิดขึ้นในดวงชะตาจะเด่นดังในวงงานในวงการในสายงานนะฮะชีวิตวาสนาดั่งเท้าพญา นะดาวพระเสาร์ที่ทับชะตาอยู่ได้องค์เกณฑ์นะฮะนะจากไพ่ก็จะได้เป็นพญานะฮะก่อนกลางปี68แต่จะเหนื่อยหน่อยเงินจะเข้างานจะดีแต่จะเหนื่อยหน่อย แต่จะมีอุปสรรคมาบั่นทอนบ้างด้วยอิทธิพลของเสาทับแม้ให้คุณในตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะครับนะจะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะกว้างขวางขึ้นด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย เอาสิ่งตรงเนี้ยที่ผมพยากรณ์เนี่ยไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองแล้วคุณจะเกิดสิ่งที่ดีงามในดวงชะตาแน่นอน แต่สิ่งผมจะต้องให้คุณระวังสิ่งนี้ดาวเสาร์กดทับชะตา กรรมเก่าที่เคยสร้างที่เคยก่ออาจจะ เข้ามาบ้างนะฮะเข้ามาเบียนมาบังในสิ่งที่คุณทำบ้าง นะก็ ให้มันทำบุญนะฮะแล้วก็มีอะไรก็ต้องอดทนเพราะจะเหนื่อยหน่อยเพราะเสาทับเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยเครียดเป็นโรคซึมเศร้าคิดมากวิตกกังวลได้พยายามคิดบวกเข้าไว้เพื่อรับแรงกระเพื่อมของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในมุมที่ดีต่อดวงชะตาแล้วจะเกิดสิ่งที่ดี ในดวงดาวเนี่ยนะครับนะบางคนเนี่ยเป็นปีที่ตั้งหลักปักฐานได้นะฮะแต่ว่ารายจ่ายต่างๆคุณจะมากหน่อยด้วยความหมายของราหูนั้นค้นทรัพย์ค้นเงินค้นทองนะฮะเงินเนี่ยเข้าตลอดนะฮะแต่มันมีเหตุต้องใช้เงินก้อนใช้เงินบ่อยๆนะรายจ่ายจะเยอะรายจ่ายมากมีสิ่งมาริดรอนทรัพย์บั่นทอนเงินนะฮะทำให้เสียทรัพย์บ่อยๆแล้วถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกหักหลังถูกเบี้ยวนิติกรรมคู่แตกแยกมีปัญหาใครมีคู่คนรักนะฮะต้องระวังทะเลาะกัน มีศัตรูคู่อาฆาตเกิดขึ้นได้บ้างนะฮะดาววินาศทับชะตาระวังเจ็บป่วยได้บ้างแต่เจอหมอดีรักษาได้ยาดี ดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะฮะคุณต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์นะฮะไปเช็ค นะครับ นะต้องบอกว่าพฤหัสขยับตรงนี้นะครับนะให้คุณรุนแรงนะภาพรวมนะของดวงชะตา นะฮะของราศีลัคนาราศีกุมนะฮะหรือราศีกุมก็ได้ดูเป็นแนวทางไป ฉะนั้นดวงของคุณเนี่ยนะครับบุญมีแต่มีกรรมบังบ้างเนื่องจากเสาทับ นะฮะแม้ได้องค์เกณฑ์ก็ชีวิตจะโตขึ้นแน่นอนใหญ่ขึ้นก้าวหน้าขึ้นขยายตัวขึ้นมองเห็นโลกกว้างขึ้น นะฮะ แต่ สิ่งที่ต้องระวังนะฮะบางคนเกิดรักลับๆนะฮะมีบางสิ่งมาทดสอบความรักนะฮะเกิดขึ้นได้ นะฮะมี บางคนมีโรคแปลกๆเกิดขึ้นได้บ้างนะดาววินาศทับชะตาเนี่ยนะฮะแต่ถ้าได้มีการเดินทางไกลบ่อยๆนะแก้เคล็ดดวงชะตา เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ หากิจกรรมบวกๆทำให้มากนะฮะจะเป็นผลดีกับดวงชะตา นะฮะนั้น ดวงเนี่ย นะต้องหาโหรไปเช็คส่วนตัวนะให้ได้อยากได้แบบดวงส่วนตัวนะอันนี้ถ่ายรวมๆฉะนั้น คุณควรมีเครื่องรางในการปกปักรักษาชะตานอกจากทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมทำคุณงามความดีแล้วก็อดทนในสิ่งต่างๆที่มีมาแล้วก็คิดบวกเนี่ยนะฮะโบราณก็มีเครื่องรางในเชิงของการปัดเป่านะฮะ นะผมก็จะเอาให้ดูนะครับชาวราศีกุมนะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยอยากได้เครื่องรางไว้เชิงปัดเป่านี่เป็นพระควัมปติปลุกเสกนะฮะ ตามพิธีกรรมโบราณนะฮะวันเสาร์5ด้วยแล้วก็หาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้าในการปลุกเสกนะฮะเป็นลักษณะของการสำรวมระวัง อาสวะกิเลสของพระอรหันต์นะฮะหรือเฝ้าระวังอายตนะ6นะฮะปิดทวาร9หรือทรงสมาบัตินะฮะนะซึ่งจะสามารถลดอิทธิพลกรรมได้นะฮะนี่เป็นความเชื่อนะฮะนะนี่คือพระควัมปติมาจากพระควาพระควาแปลว่ามาจากพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระควัมปตินะฮะเอาไปบูชา นะฮะก็จะปัดเป่าอันนี้ก็จะเสริมเรื่องของเมตตามหานิยมด้านหลังก็มียันนะฮะเมตตานะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆนะครับนะท่านใดอยากจะได้ก็ เอาไปบูชานะ หรือจะเป็นเครื่องรางปัดเป่าเครื่องรางปัดเป่าตัวนี้จะเสริมในเรื่องของอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือตะกรุดนกคุ้ม8ทิศเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเสริมในเรื่องของการพูดการเจรจาการขายนะเอาไปขายของนักขายนะฮะเป็นเซลล์เป็นนายหน้านะฮะ นะเสริมในเรื่องของวาจาคำศักดิ์สิทธิ์ของคำพูดนะฮะถ้ามีลูกน้องคุณก็เอาไปเสริมคุณก็ได้วาจาคุณจะหนักแน่นขึ้นนะฮะมีลูกมีหลานอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อฟังคุณมากขึ้นนี่ไปเสริมในเรื่องของคำพูดความน่าเชื่อถือของการพูดการสอนก็ได้นะ เอาไปกันภัยทั้ง8ทิศเนื่องจากตะกรุดนกคุ้มเนี่ยนะมีที่มาที่ไปก็คือ เป็นเครื่องรางโบราณใช้แทนการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในครั้งหนึ่งเกิดเป็นลูกนกคุ้ม นะครับ นะก็ตั้งสัจจะอธิษฐานนะฮะอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำให้ไฟป่านั้นมอดดับผู้ใดบูชาก็จะมีสัจจะอธิษฐานนะที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับนะตะกรุดนกคุ้ม8ทิศนะฮะ เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะปัดเป่านะเป็นสิงห์นะโมพุทธายะนี่ก็ได้นะฮะเป็นเครื่องรางที่ใช้ปัดเป่า นะสิ่งไม่ดีทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นนะฮะคุณไสยต่างๆศัตรูคิดร้ายนะฮะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเสริมในเรื่องของ ขั้นตำแหน่งความก้าวหน้าการมีอยู่มีกินมิขาดนะครับ นะอันนี้ก็บางคนได้ไปก็ เจ้านายโปรโมทก็มีนะทำงานธนาคารบางคนนะครับ นะมันก็จะมียันนะนะก็เป็นนะเมตตานะอยู่ด้านล่างนะฮะอันนี้เป็นเครื่องราง เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาราชสีห์ เครื่องรางต่างๆเนี่ยนะครับก็สร้างจาก พุทธศาสตร์เป็นตัวแทนของ พระอรหันต์เป็นตัวแทนของพระโพธิสัตว์ในการสะสมบารมีนะฮะนั่นคือพุทธศาสตร์นะแล้วก็สร้างจากวิชาโหรนะฮะตำแหน่งดวงดาวที่ดีเพื่อรับเอาพลังงานแล้วก็สร้างจาก เทวศาสตร์ก็คือใช้พิธีกรรมโบราณ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ปัดเป่าอาจจะเป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเสริมอำนาจนะฮะมียันโบราณด้านหลังมียันเถาะรันโต มาจากทอธงคือธรรมะ นะฮะคือเป็นมหายันที่คลุมทุกด้านนะฮะอันนี้ก็เสริมดวงทุกด้านนะครับขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะฮะเป็นเพิ่มทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับโชคลาภ สำหรับมีเครื่องรางอีกตัวหนึ่งคือเต่าสุวรรณกัจฉปะเป็นเครื่องรางที่ใช้เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเต่าอันนี้ก็เสริมเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความมั่นคงความก้าวหน้า ถ้าจะเป็นเครื่องรางที่แบบสัตตหงส์นะฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องรางที่ มีมาแต่โบราณเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาหงส์นะฮะถึง7พระชาตินะฮะอันนี้ก็อย่างพญาหงส์เนี่ยทั้งทุกเครื่องรางก็มีประสบการณ์นะอย่างพญาหงส์เนี่ยบางคนได้เงินล้านทันตานะฮะตื่นเช้าขึ้นมาเห็นพญาหงส์ สลัดขนใส่ในความฝันนะตื่นเช้ามาได้เงินล้านนะฮะหลังจากรอมานานอะไรประมาณเนี้ยนะฮะบางคนก็สามีซื้อบ้านให้อะไรประมาณนั้น นะฮะก็นี่เป็นประสบการณ์เครื่องรางนะฮะท่านใดอยากได้ก็ลิงก์ไลน์แอดนะฮะวันนี้สวัสดีครับ